บางคนทำดีแต่ไม่ได้ดี เหมือนบุญมีแต่กำบัง หลวงพ่อจรัญทิตะธัมโม บางคนทำดีแต่ไม่ได้ดี เหมือนบุญมีแต่กำบัง กลับมาน้อยเนื้อต่ำใจ ท่านสาธุชนทั้งหลายอย่าน้อยใจ ทำดีเข้าไว้ ท่องคาถานี้ไว้ไม่สู้ไม่หนี ทำดีทุกวัน ท่องทุกวันเดียวได้ดี ทำดีไม่ได้ดีเหมือนมีกำบังเพราะเหตุใด ขอเจริญพรมีคติธรรมดังนี้ อย่าน้อยใจว่าไม่ได้ดี เพราะเหตุทำไม่เสมอต้นเสมอปลายมาแต่ชาติก่อนแล้ว หนึ่ง คติสมบัติ สร้างความดีผิดสถานที่ สอง อุปาทิสมบัติ สร้างความดีผิดตัวบุคคล สาม การสมบัติ สร้างความดีผิดกาลและเวลา สี่ ประโยคสมบัติ สร้างความดีไม่เสมอต้นเสมอปลาย ทำลุ่มลุ่มดอนดอนได้ดีไม่ได้ ก็ขอเจริญพรผู้ทำดีเนี่ย สอนจะลำบากใจเหลือเกิน ต้องทนทุกข์ทรมานเหลือเกิน กว่าจะเป็นพระเอกในละครชีวิต ต้องซื่อสัตย์สุจริต เป็นนิจขยัน ประหยัดให้มั่น หันหลังให้อบาย นี่ถึงจะเป็นพระเอกนางเอกได้ ถ้านอกเหนือจากนั้น เป็นพระเอกนางเอกไม่ได้ ถ้าอดทนไม่ได้ต่อสู้ไม่ได้ รับรองว่าต้องเป็นหางเครื่องตัวเสนา ต่อไปจนกระทั่งตาย ก็ขอเจริญพร เหตุใดข้าจึงยากจนนัก พระพุทธองค์ว่าไว้ไม่มีผิด บุญมีแต่กรรมบัง วิบากกรรมคนจนต้องเผชิญ ไม่มีใครรู้ว่าเหตุใดเกิดมาชาตินี้จึงยากจนหรือร่ำรวย และวันนี้เรามีเรื่องราวในสมัยพุทธกาล ถึงชะตากรรมของชายผู้ยากไร้ ที่เคยตั้งคำถามกับพระพุทธเจ้า ว่าเหตุใดข้าจึงยากจนยิ่งนัก พระพุทธองค์จะทรงตอบว่าอย่างไร ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ เมื่อครั้งหนึ่ง มีขอทานคนหนึ่งออกมาขอทานทุกวัน เขาอยากจะมีชีวิตเหมือนคนปกติ เพราะฉะนั้นเขาจึงมักจะขอทานเสบียงกรังและตุนไว้ แต่ว่าเขากักตุนเสบียงมาหลายปี ยุ้งฉางของเขาก็มีข้าวสารนิดหน่อย เขาไม่เข้าใจว่าทำไมเป็นเช่นนั้น เขาจึงตัดสินใจค้นหาสาเหตุ คืนวันหนึ่ง เขาแอบอยู่มุมหนึ่งของบ้าน และจ้องไปที่เสบียง ในที่สุดเขาเห็นหนูตัวใหญ่ มาขโมยกินเสบียงของเขา เขาโกรธมาก ตะโกนไปที่เจ้าหนูว่า บ้านคนรวยก็มีอาหารเยอะแยะ แกทำไมไม่ไปกิน ทำไมเจาะจงมากินอาหารข้า ที่กักตุนมาด้วยความลำบาก เจ้าหนูพูดขึ้นว่า ชะตาของเจ้ามีข้าวสารได้แค่แปดส่วน เดินให้ทั่วหล้า ก็ไม่สามารถมีข้าวได้ครบถัง ขอทานถามเจ้าหนูทำไมเป็นเช่นนั้น เจ้าหนูตอบว่าข้าก็ไม่รู้ เจ้าไปถามพระพุทธองค์สิ ขอทานจึงตัดสินใจ เดินทางไปทางทิศตะวันตก เพื่อถามพระพุทธองค์ว่าเหตุผลอันใดถึงมีชะตาชีวิตเช่นนี้ เจ้าขอทานก็ออกเดินทาง เขาขอทานระหว่างทางเดินทางไปไกลมาก วันหนึ่งเขาเดินจนฟ้ามืดถึงจะพบบ้านคนหลังหนึ่ง รีบไปเคาะประตู มีพ่อบ้านเดินออกมาถามว่ามีเรื่องอะไร เขาบอกขอข้าวกินหน่อย พอดีเศรษฐีเจ้าของบ้านออกมาเห็นเข้า ก็เลยถามขอทานว่า มืดอย่างนี้แล้วทำไมยังเดินทางอยู่อีก ขอทานจึงเล่าชะตาชีวิตให้เศรษฐีฟัง บอกว่าจะไปถามเหตุผลกับพระพุทธองค์ เศรษฐีได้ยินดังนั้น รีบเชิญขอทานเข้าไปนั่งในบ้าน ให้เสบียงกรังและเงินกับเขาจำนวนหนึ่ง ขอทานถามว่าทำไมทำเช่นนั้น เศรษฐีจึงเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง ลูกสาวข้าอายุสิบหกแล้ว ยังพูดไม่ได้ ขอร้องให้เจ้าช่วยถามเหตุผลกับพระพุทธองค์ด้วย เศรษฐีเคยสาบาน ว่าใครก็ตามที่ทำให้ลูกสาวพูดได้ เขาก็จะให้ลูกสาวแต่งงานกับคนคนนั้น ขอทานได้ฟังเช่นนั้น คิดว่าไหนๆก็จะไปหาพระพุทธองค์อยู่แล้ว เราก็ถือโอกาสช่วยถามให้เขาก็ได้ ขอทานจึงรับปากจะถามให้ ขอทานเดินทางต่อไป ผ่านภูเขาลูกแล้วลูกเล่า เดินถึงเขาลูกหนึ่ง เห็นวัดแห่งหนึ่งตั้งอยู่ ก็เลยเข้าไปขอน้ำดื่ม เห็นพระแก่รูปหนึ่งถือไม้เท้าดีบุก ท่าทางแก่มาก แต่ดูกระฉับกระเฉง พระชราให้น้ำเขาดื่ม และบอกให้เขาพักผ่อนสักครู่ แล้วถามเขาว่าจะไปไหน ขอทานบอกจุดหมายที่จะไป พระชรารีบจับมือขอทานไว้ และพูดว่าขอร้องเจ้า ต้องช่วยถามพระพุทธองค์ให้หน่อย ข้าเข้าฌานฝึกฝนมาห้าร้อยกว่าปีแล้ว ตามหลักควรจะขึ้นสวรรค์ ทำไมยังบินขึ้นไปไม่ได้ ขอทานก็เลยรับปากพระชรา เดินไปข้างหน้า ผ่านหนทางห้วยหนองคลองบึง ขอทานมาถึงริมแม่น้ำสายหนึ่ง ในแม่น้ำไม่มีเรือสักลำ ขอทานร้อนรนใจ จะทำอย่างไรดี จะข้ามไปยังไง ขอทานร้องไห้และพูดว่า หรือว่าชีวิตข้าจะต้องลำบากเช่นนี้หรือ ทันใดนั้น เต่ายักษ์แก่ตัวหนึ่งโผล่ขึ้นเหนือน้ำ เต่าแก่พูดภาษาคนได้ ถามขอทานว่ามาร้องไห้ที่นี่ทำไม ขอทานเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง เต่าแก่พูดกับเขาว่า ข้าได้เข้าฌานปฏิบัติตนมาหนึ่งพันปีแล้ว ตามหลักน่าจะกลายเป็นมังกรบินไปแล้ว ทำไมยังเป็นแค่เต่าแก่ๆตัวหนึ่ง ถ้าเจ้าไปพบพระพุทธองค์ ช่วยถามให้ข้าด้วย ข้าจะให้เจ้าขี่ข้ามแม่น้ำไปฝั่งตรงข้าม ขอทานรับปากด้วยความดีใจ เมื่อขอทานเดินไป จำไม่ได้ว่าอีกกี่วัน แต่ก็หาพระพุทธองค์ไม่เจอ คิดในใจว่าพระพุทธองค์อยู่ไหนนะ แดนสุขาวดีน่าจะถึงแล้ว ขอทานเสียใจมาก เลยพลอยหลับไปแบบงุนงง ทันใดนั้นพระพุทธองค์ปรากฏองค์ขึ้น ขอทานดีใจมาก พระพุทธองค์ถามขอทานว่าเจ้ามาไกลขนาดนี้ น่าจะมีคำถามอะไรที่สำคัญมากใช่ไหม ใช่เจ้าค่ะ ข้าน้อย จะขอถามคำถามหลายคำถาม หวังว่าท่านจะอธิบายให้ข้าน้อยเข้าใจได้ พระพุทธองค์ตอบว่าได้สิ แต่มีเงื่อนไขหนึ่ง เจ้าถามได้สูงสุดแค่สามคำถามเท่านั้น เพราะว่าไม่เคยมีใครถามเกินสามคำถามมาก่อน ขอทานตอบตกลง คิดในใจว่า ข้าจะถามคำถามไหนดี ขอทานรู้สึกว่าคำถามของตนเองช่างไม่มีความสำคัญเลย เต่าแก่เข้าฌานมาหนึ่งพันปีแล้ว ไม่ใช่เรื่องง่าย คำถามเขาน่าจะลองถามดู พระชราปฏิบัติมาห้าร้อยปีก็ลำบากมาก คำถามเขาก็น่าจะถามดู ลูกสาวเศรษฐีช่างน่าสงสารนัก พูดไม่ได้แล้วจะแต่งงานได้ยังไง คำถามของเขาก็น่าจะถามดู และแล้วขอทานจึงไม่ลังเล ที่จะถามคำถามที่หนึ่ง พระพุทธองค์ตอบเขาว่า เต่าแก่ไม่ยอมสละกระดองของมัน ก็เลยไม่สามารถกลายเป็นมังกรได้ ในกระดองของเต่ามีไข่มุกราตรีอยู่ยี่สิบสี่เม็ด ถ้ามันยอมสละกระดอง มันก็จะกลายเป็นมังกรได้ คำถามที่สอง ท่านตอบว่าพัชราถือไม้เท้าวิเศษทั้งวัน ในใจพะวงแต่ไม้เท้าว่าเป็นของวิเศษ ใช้ไม้เท้าเคาะบนพื้นหนึ่งที บนพื้นก็จะกลายเป็นธารน้ำใส ถ้าหากพัชรายอมโยนไม้เท้าทิ้ง เขาก็จะขึ้นสวรรค์ได้แล้ว ขอทานดีใจมาก จึงถามคำถามที่สาม ท่านตอบว่า ถ้าเด็กสาวได้พบคนที่รักเธอ เธอก็จะพูดได้เอง และทันใดนั้นพระพุทธองค์ก็หายไป ขอทานรู้สึกว่า ปัญหาของตัวเองไม่มีอะไรสำคัญ กลับไปขอทานตามเดิมดีกว่า แล้วจึงรีบเดินทางกลับ ขอทานกลับมาถึงริมแม่น้ำ เต่าแก่คำนวณว่าขอทานน่าจะมาถึงแล้ว จึงรีบถามว่าพระพุทธองค์ทรงตรัสว่าอย่างไร ขอทานพูดว่า เจ้าพาข้าข้ามแม่น้ำไปก่อนเถอะ ข้าจะเล่าให้ฟัง เต่าพาขอทานข้ามแม่น้ำไป ขอทานเล่าสาเหตุให้ฟัง เต่าฟังแล้วเข้าใจทันที จึงได้ถอดกระดองออกยกให้ขอทาน และพูดว่า ในนี้มีไข่มุกราตรียี่สิบสี่เม็ด เป็นของที่หาค่ามิได้ สำหรับข้าแล้วไม่มีประโยชน์ ข้าขอยกให้เจ้า เต่าแก่จึงกลายเป็นมังกร บินหายไป ขอทานเอาไข่มุกราตรียี่สิบสี่เม็ด รีบเดินทางกลับมาถึงบนเขาพบกับพระชรา พระชรารีบถามว่าพระพุทธองค์ทรงตรัสว่าอย่างไร ขอทานเล่าสาเหตุให้ฟัง พระชราได้ฟังดีใจมาก จึงมอบไม้เท้าวิเศษให้แก่ขอทาน พระชราจึงขี่เมฆบินขึ้นท้องฟ้าหายไป ขอทานเดินทางมาถึงหน้าบ้านเศรษฐีทันใดนั้น มีหญิงสาววิ่งออกมา แล้วก็ตะโกนเสียงดังว่า คนที่ไปถามพระพุทธองค์กลับมาแล้ว เศรษฐีก็วิ่งออกมา เขาตกใจมากที่อยู่ๆลูกสาวเขาพูดได้ ขอทานถ่ายทอดคำตรัสพระพุทธองค์ เศรษฐีดีใจจึงให้ลูกสาวแต่งงานกับขอทาน ความรักที่ให้ออกไป ความรักก็จะย้อนกลับคืนมา ความสุขที่ให้ออกไป ความสุขก็จะย้อนกลับคืนมา การคิดเผื่อคนอื่น ย่อมจะต้องมีคนคิดถึงคุณ นี่คือเหตุและผล นี่คือกฎเกณฑ์ ขอให้จำไว้เสมอ เมื่อให้สิ่งดีๆแก่ใคร คุณก็จะได้รับสิ่งดีๆ ตอบแทนกลับมา ความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณ